เรื่องนี้นะครับก็จะเป็นประเด็นที่ผู้สื่อข่าวได้ถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศก็ได้รับคำตอบ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมเวลา สิบนาฬิกาบอกว่าการขอตัวหรือพยายามจับกุมผู้ร้ายข้ามแดนรวมถึงพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งกระทรวงการต่างประเทศ โดยกรมสนธิสัญญาระหว่างประเทศเตรียมแจ้งรายละเอียดให้สาธารณชนเข้าใจว่าจะต้องมีบุคคลมาร้องต่อสถานทูตก่อน แต่กรณีพันตำรวจโททักษิณไม่เคยมีใครมาร้องยังกระทรวงการต่างประเทศ จึงยังไม่ถือว่าเป็นการละเลยหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่พร้อมทั้งยืนยันผลงานรัฐบาลในส่วนของกระทรวงการต่างประเทศโดยนัยยะที่มีการแจ้งเอาไว้ก็คือยังไม่มีใครมาร้องต่อสถานทูต เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด หลังจากวันที่ ยี่สิบหก นะครับก็มีการพูดคุยต่อโดยรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศก็ได้มีการแถลง เมื่อผู้สื่อข่าวถามถึงกรณีขอส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนโดยเฉพาะกรณีพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศชี้แจงว่ารัฐบาลไม่มีนโยบายนี้เพราะไม่ได้เขียนไว้ในคำแถลงต่อสภาส่วนการส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนที่ไม่มีความคืบหน้านั้น นายสุรพงษ์ย้ำว่า หนึ่ง ทางกระทรวงการต่างประเทศมีหน้าที่ส่งคำร้องไปยังต่างประเทศในช่องทางการทูต สอง การติดตามบุคคลในต่างประเทศเพื่อส่งผู้ร้ายข้ามแดนกระทรวงการต่างประเทศไม่มีอำนาจหน้าที่ปฏิบัติในเรื่องดังกล่าว สาม ทางการไทยจะไม่สามารถจัดส่งคำร้องขอตัวส่งผู้ร้ายข้ามแดนไปยังต่างประเทศได้หากไม่มีข้อมูลรับรองแหล่งที่อยู่ได้ชัดเจน และเมื่อมีการถามว่ารัฐบาลจะมีนโยบายติดตามตัวผู้ร้ายข้ามแดนหรือไม่ได้รับคำตอบว่า รัฐบาลไม่มีนโยบายขอส่งผู้ร้ายข้ามแดนเพราะไม่มีระบุเอาไว้ในนโยบายเร่งด่วน แต่หากมีใครทำเรื่องร้องขอตามสนธิสัญญากระทรวงการต่างประเทศก็จะรับไว้พิจารณาก็เป็นประเด็นที่พี่น้องประชาชนตั้งคำถามณวันนี้ว่าตกลงแล้วนโยบายกับหน้าที่ตามกฎหมายนั้นจะต้องทำอะไรก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นแรกที่จะตั้งประเด็นเอาไว้เพื่อถามท่านพลเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนนะครับในประเด็นที่สอง ก็จะมีการ พูดคุยถึงเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือ กรณีที่นายกรัฐมนตรียอมรับว่า รองนายกเศรษฐกิจโดยเฉพาะกิตติรัตน์ ณ ระนอง ได้โกหกเกี่ยวกับตัวเลขเป้าหมายการส่งออก ว่าจะมีการส่งออกได้ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ว่าเป็นเรื่องของเจตนาดี อันนี้ก็จะมีคลิปที่จะให้พี่น้องประชาชนได้ดูนะครับว่า คลิปที่พูดถึงกิตติรัตน์ ณ ระนองคำว่าโกหกสีขาวเป็นการไว้ลายหรือเป็นวายร้ายของประเทศ เชิญชมเลยนะครับ
เหมือนฟ้าผ่าลงมากลางหัวใจเหมือนน้ำลายใสๆถมใส่ลงตรงหน้า จากผู้หญิงที่สวยยิ่งกว่านางฟ้าพูดไว้ลายตรงหน้าเหมือนฉันไม่มีน้ำยา มีคนใหม่แล้วไว้ลายบอกฉันไม่พูดความจริงสักคำใครบ้างไม่เสียใจ เว้ากันซื่อๆอย่ามาตอแหลได้ไหมอย่ามาพูดว่าไว้ลายไม่มีอย่างอายต่อหน้าฉัน คนเรารักกันพูดความจริงกันทั้งนั้นไม่โกหกกันหรอกน้องสาวความจริงวันนี้เขาไม่เคยมีโกหกสีขาวมีแต่ผีดำและน้ำเน่ามีแต่พระเจ้าพระรา เม่นกันไปทั้งสภาเลยน้องเอ้ยเหมือนฟ้าผ่าลงมากลางกับบานคิดแล้วน่าสงสารประเทศไทยในยามนี้ มีทั้งคนบ้าคนเมาคนชั่วโลกีทั้งคนโกหกบัดสีรวมคนอับปลีว่าไว้ลา คนเรารักกันพูดความจริงกันทั้งนั้นไม่โกหกกันหรอกน้องสาวความจริงวันนี้เขาไม่เคยมีโกหกสีขาวมีแต่สีดำและน้ำเน่ามีแต่พระเจ้าพระรา เม่นไปทั้งสภาเลยน้องเอ้ยเหมือนฟ้าผ่าลงมากลางกับบานคิดแล้วน่าสงสารประเทศไทยในยามนี้ มีทั้งคนบ้าคนเมาคนชั่วโลกีทั้งคนโกหกบักสีรวมคนอัปลีว่าไว้ลา
ครับกับการโกหกเพื่อชาติ พี่น้องประชาชนหลายคนก็อยากจะทราบว่านายกให้ความเห็นเรื่องนี้อย่างไรนะครับก็มีคำให้สัมภาษณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับเวลา สิบสามนาฬิกา นายกยิ่งลักษณ์ ได้ให้สัมภาษณ์กรณีที่นายกิติรัตน์ ณ ระนองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง โดยยอมรับว่าการโกหกเกี่ยวกับตัวเลขซึ่งเป็นเป้าหมายการส่งออกของประเทศ โดยระบุเป็นการโกหกแบบ white lie นั้น เชื่อว่าทุกคนมีเจตนาดีสำหรับประเทศซึ่งนายกิติรัตน์ก็มีเจตนาดีคงไม่มีเหตุผลที่จะมาปกปิดอะไรและตัวเลขเป็นตัวเลขที่เก็บจากตัวเลขจริง ยังไงเราต้องชี้แจงให้แก่ประชาชนอยู่แล้ว และเมื่อถูกถามว่าได้รับคำสั่งจากใครหรือไม่นายกตอบว่าคำสั่งอะไรคะ ไม่มีหรอกค่ะใครจะสั่งได้ ตัวเลขนี้เป็นตัวเลขจริงหมด เมื่อมีการถามต่อว่าแล้วนายกิติรัตน์ได้กล่าวว่าได้รับอนุญาตให้โกหกในบางเรื่องได้ นายกจะว่ายังไงนายกตอบว่า ไม่มีไม่มีหรอกค่ะ และหลังจากนั้นนายกก็ได้มีการพูดถึงตัวเลขส่งออกที่สภาพัฒน์ ได้รายงานในครึ่งปีที่ผ่านมาในในประมาณที่เป็นจริงคือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่าๆแต่เดิมที่มีการตั้งเป้าหมายจากกระทรวงต่างๆคือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามที่รองนายกรัฐมนตรีได้พูดแต่เนื่องจากเหตุการณ์ต่างๆก็คือสถานการณ์ของความผันผวนทางด้านตลาดยุโรป ก็ทำให้การส่งออกมีตัวเลขลดลงตัวเลขที่รัฐบาลตั้งเป้าไว้เวลานี้จึงอยู่ที่ แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นการโกหกสีขาวก็เลยกลายเป็นประเด็นที่พี่น้องประชาชนได้ตั้งประเด็นว่าตกลงแล้ว White Lie มันคือ White Lie หรือคือการ White Lie กันแน่ก็จะเป็นประเด็นที่จะถามความเห็นของท่านพลเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนในช่วงหน้านะครับ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่พี่น้องประชาชนไม่สบายใจนักเกี่ยวกับเรื่องของการเกิดสถานการณ์ในภาคใต้ แล้วก็มีสอบต.ซึ่งเป็นคนใกล้ชิดกับนายกไปดูแลอยู่ วันนี้ก็เกิด ถูกตั้งคำถามจากทั้งแพทย์ที่อยู่ในภาคใต้และผู้ที่ทำหน้าที่ว่า วันนี้สอบต.ทำไมมีหน้าที่ที่เปลี่ยนไป แทนที่จะมีหน้าที่ในการแก้ไข ปัญหาชายแดนภาคใต้ กลับมีหน้าที่ในการไปเยียวยาผู้ได้รับการกระทำผิดหรือแม้แต่ผู้ที่กระทำความผิดซะเองเลยกลายเป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนตั้งคำถามว่าตกลงสอบต.วันนี้มีหน้าที่ในการเป็นพระเจ้าผู้ใจดี หรือมีหน้าที่ในการแก้ปัญหาภาคใต้กันแน่นะครับก็เลยมีคลิปมาให้พี่น้องประชาชนได้ดูอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่อง ของคนใต้อาจจะฟังยากนิดนึงนะครับเพราะเป็น ภาษาใต้ เชิญเลยครับ
เอ้คุณน้ำปัญหาประเทศนั้นมันเป็นเรื่องของคนไทยทั้งประเทศเพราะว่าเป็นเรื่องของคนใต้เห็นคนใต้สองฝ่ายนั้นจะรบกันอยู่อีกฝ่ายก็ประชาธิปัตย์อีกฝ่ายก็ของพรรคเพื่อไทย คุณดินเนอ ความวุ่นวายทั้งเม็ดนั้นมันเกิดขึ้นจากคนเนื้อที่ชื่อไอ้จิ้นคนเดียวนี่มันเปรตมันบ้าอำนาจมันคิดอีลอมเจ้าคิดอีสร้างรัฐไทยไหม พอคนตายอย่างป่าออกมาขวางเส้นทางของมันนั้นมันก็เลยเอาเบี้ยฝาดหัวคนตายเบลอๆคนคนตายเป็ดๆบางคนนั้นเช่นว่าไอ้อะไรนะไอ้ไข่ดำ เขาเรียกอะไรไข่มุกดำมันมันไอ้ไข่ดำไอ้ไรอยู่แถวโนเแถวปัดลุงในโชนแต่เบลอนั้นก็คนตายแต่มันเบลอนี่มันนี่แหละคุณป้ารู้ไหมเป็นนั้นนั้นแต่โบนี่เราไอ้ตาปูนไอ้ตุ๊ดตู้กลางขอกเป็นบ่ออะไรนั่นไอ้ตัวนี้คนตายแต่มันเบลอเบลอไอ้เจ๊งดอกจิกนุกคนถึงกันแต่ว่ามัน นอนอยู่ในล่างเร็วว่างเปรตไปตู้บานเร็วได้บ้างนี่ไอ้โบเนี่ยมันมาตะล้มป่าคุณน้ำ ใจแต่คนสงขลาไม่กี่ที่ออกมาปกป้องป่ากันมั้งนะ ในเมื่อไอ้โบเบลอนั้นมันมาโจมตีป่าของเรา รวมทั้งคนตายทั้งหลายที่นิ่งดูได้นั้น ใครที่ปล่อยให้ทิ้นกับขี้ข้ามาทำลายประเทศนะเออนั่นแหละคุณดินเนอ ลูกร้านกรมหลวงชุมพร ลูกทิศคุณพันลูกร้านพอจ่าดำนี่ลูกร้านพอกั้นใจได้นี่หายไปไหนกันเม็ดอ่ะใครที่ไม่ออกมาปกป้องสักทีคนตายกันมั้งอ่ะทำฟังถ้าเด็กป้าอายุแกก็เก้าสิบเลือแล้วแกอยู่เป็นเจ้ากรรมให้บ้านเมืองได้นั่นเก่าใดนี่ถ้าคนรุ่นไม่เอาหูไปหน้าเอาตาไปรายเราลองเพลงจัดให้ให้ใครฟังนะไอ้ที่เขาแล้งกันว่าคนตายเป็นคนจริงกันมันยังจริงอยู่เลยไหม
ครับปัญหาภาคใต้ก็เลยเป็นปัญหาที่วันนี้ยังแก้ปัญหาไม่ได้ แล้วก็เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในภาคใต้หลายท่านก็ตั้งคำถาม ผ่านมาที่รายการให้ช่วยถามมุมมองท่านพลเอกบรรณวิทย์เก่งเรียน ในประเด็นที่ว่าตกลงแล้วสบตนั้นมีหน้าที่ในการทำอะไร เพราะเนื่องจากปัญหาที่เกิดขึ้น มีหลายคดีที่ขึ้นสู่ศาล เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นคดีที่ มีการไม่สั่งฟ้องและเหลืออีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีการยกฟ้องเป็นส่วนใหญ่ เกิดคำถามว่าตกลงแล้วการที่สบตไปนั่งเยียวยากันอยู่นั้น เป็นการเอาเงินไปให้กับผู้กระทำความผิดหรือไม่ แล้วการเอาเงินไปให้กับผู้กระทำความผิดจำนวนมากๆแล้วเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานจะทำอย่างไรก็เป็นประเด็นที่จะ เรียนถามท่านพลเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนในช่วงหน้านะครับแล้วก็สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือ มีผลสัมภาษณ์ออกมาจากนักเศรษฐศาสตร์นะครับที่ประเมินว่าคนไทยวันนี้เสพติดประชานิยม โดยเฉพาะเรื่องการนำโครงการทั้งหมด สิบหก โครงการมา ที่จะในการตรวจสอบพี่น้องประชาชนว่าวันนี้คนไทยเสพติดประชานิยมอย่างไรนะครับโดยยกทั้งหมด สิบหก โครงการของรัฐบาล มาเป็นตัวประเมินผลนะครับ ซึ่งก็ทราบว่าในประเด็นคนไทยปัจจุบันนี้ นักเศรษฐศาสตร์มองว่าร้อยละ สี่สิบแปดจุดหก เชื่อว่าประชาชนขณะนี้เสพติดโครงการประชานิยมแล้วนะครับ รองลงมา สี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง เชื่อว่าประชาชนขณะนี้ เริ่มเสพเสพติดประชานิยมและไม่มีนักเศรษฐศาสตร์คนใดเลยที่เห็นว่าคนไทยไม่เสพติดโครงการประชานิยม นี่แหละครับจึงเป็นคำตอบว่าทำไมปัญหาบ้านเมืองขณะนี้จึงยังแก้ปัญหาไม่ได้ก็กลับไปถามพี่น้องคนไทยว่าวันนี้ตัวเราเองตัวท่านเองยังเสพติดโครงการประชานิยมหรือไม่โดยยกโครงการทั้งหมด สิบหก โครงการนะครับจากการสำรวจเรื่องนโยบายประชานิยมส่งผลดีหรือผลเสียต่อประเทศไทยระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมาโดยนำโครงการประชานิยมของรัฐบาลทั้งหมด สิบหก โครงการพบว่า เป็นโครงการที่ไม่ดีนะครับ เจ็ด โครงการ โครงการที่ดี สี่ โครงการและอีก